ไอ้สัตว์
อุ้มลงหน่อยอุ้มลงหน่อยอุ้มลงหน่อย
ไม่ใช่แอร์ดรอป
ไหนวะ
ไหน
นั่นดิไหนอะพี่
เฮ้ยใครอะ
อยู่ไหนไอ้กิน
เนี่ยไปกินออกมาแล้ว
คนเดียวเหรอ
พี่อาโตไปแล้วพี่อาโตพี่อาโตก็ออกมาแล้วไม่รู้มีใคร
เอามากันหมดเลย
แล้วไหนอะ
ลีป่ะไอลี
ไปแล้วพี่พี่พี่อาโตพี่บูรับไปแล้ว
โอเค
แล้วบอสอะ
บอสบอสได้ใกล้ใกล้ออกมาแล้ว
โอ้ย โอ้โห
คนอื่นไปเลย
อย่าจอดนิ่งอย่าจอดนิ่งอย่าจอดนิ่ง อย่าเพิ่งผีผามนะรอเพื่อนกัน จอดนิ่งนะเดี๋ยวมันมาปิดรถนะ
พวกเราอ่ะ มึงดูเด็กน้อยเขาวิ่งหนีกันเนี่ย
อย่าเพิ่งลงนะรอเพื่อนเรามา
มันเล่นกันแบบไม่กล้าเสียหรอวะมันไม่เอารถออกมาไม่เอาอะไรออกมาเลย มีน้ำมันปะ
มีพี่เอาปะ
ลาดลาดคันลาดกระบะคันหลังดิเผาดิ ไอ้กระบะกระบะคันม่วง
แล้วน้ำมันกูไปไหนอะแกลลอนน้ำมันกูอะกูตื้อมาแล้วนี่ ไอ้เหี้ยเอ้ย
บอลบ เว้นแดงในรถอะสุดหล่
บอลบ
จังเลย
เออลบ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 
เบอร์เลย
ใกล้ละน้ำมันแล้วใกล้ละ
เฮ้ยแม่งพาวรถ
พี่ชายหล่อสุด
ลาดลงพื้นลาดลงพื้น
แม่งพาวรถผมปาดไปหนึ่งมันกินข้าว ที่ไปรีพาวรถ แต่ผมปาดปาดไปนะตายไปหนึ่งแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเอา
ไม่ออกมารถมึงก็พังอ่ะ เชนเผาเผาแล้วเผาแล้ว
ต้องเผาข้างหน้านะมันไม่ติดนะมันมีเกาะ
ไม่ติดเว้ย
เผาตรงไหนก็เอ้ย ลุงลุงกูอยู่วะเนี่ยลุงจำลองกูอยู่วะเนี่ยกูเชียร์ลุงจำลองแป๊บ
เอาเลยป่ะ
ไปไปไป
เออปาดปาดได้หนึ่งแล้วปาดได้หนึ่งแล้ว ตอนนี้พี่ตอนนี้ตอนนี้แหละ
ลงไปเอาแม่งเลยดิ
วิ่งกลับมันวิ่งกลับแล้วมันวิ่งกลับมันวิ่งกลับ
นู่นนู่นนู่นอยู่อยู่อยู่กลางถนนพี่อยู่กลางถนน
วิ่งหนีแล้ว หลังก็แหกแล้วพี่หนีแล้ว
หลามบุก
ดิน
ไอ้สัตว์
อุ้มลงหน่อยอุ้มลงหน่อยอุ้มลงหน่อย
ไม่ใช่แอร์ดรอป เดียวตัวเดียวตัวเดียว
อุ้มแม่งไปทิ้งดิ อุ้มแม่งไปให้หมดเลย อุ้มแม่งไปขึ้นรถใครได้ขึ้นรถไปก่อนเลย เอาเพื่อนมาเช็คเพื่อน เอาเยอะเหรอ เลยลง เมลตัวนี้ไปดิเมลตัวนี้ไปดิ
ปล่อยอ่ะปล่อย
เก็บไม้ดิพี่คิดเก็บไม้ดิ
เก็บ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  เออทิ้งไว้ เออขอบคุณที่ยังรอกันนึกว่าทิ้งกูซะแล้ว
แล้วเพื่อนเราอยู่ไหน
นี่ไงขุมวิท ตรงที่เดิม
มันหนีมันหนีเข้าซอยมันหนีเข้าซอย
แล้วคือตอนนี้น้องก็ต้องมีปัญหากับรถ คือน้องจะต้องล็อกรถ คนอย่าลืมเตือนให้น้องล็อกรถ
ไอ้กระบะกระบะคันม่วงอ่ะเห็นป่ะตรงไฟแดงอ่ะ
ได้ตรงนี้ถอยไปดิ
ถอยไปรวมนั้นถอยไปรวมนั้น
เอาไง รวมกันเหรอ
เออคนของเราหายไปไหนเมื่อกี้มึงไปรับใครมา
ทิ้งรถไว้ให้แล้ว
อ๋อ มันหนีขึ้นตึกแล้ว
ลบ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 ใกล้ละใกล้ละน้ำมันแล้วใกล้ละน้ำมันแล้ว
ที่โอโลเขาซูมดูนม
เฮ้ยแม่งพาวรถ
พี่ชายผมหล่อที่สุด
ฮะ
แม่งพาวรถผมปาดไปหนึ่งมันกินข้าว ที่ไปรีพาวรถ
เอา
ไม่เห็น
แล้วผมปาดไปตายไปนะตายไปหนึ่งแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเอา
พี่วันสู้พี่วัน
โอเคครับ
เชดเผาเผาแล้วเผาแล้ว
ต้องเผาข้างหน้านะมันไม่ติดนะมันมีเกาะ
ต้องเอ้ยติดเว้ย
เผาตรงไหนก็เอ้ย ลุงลุงกูอยู่วะเนี่ยลุงจำลองกูอยู่วะเนี่ยกูเชียร์ลุงจำลองแป๊บ
เอาเดี๋ยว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 ไปไปไป อยากเกิดก็ต้องเชิญละ
กูไม่อยากเกิดแล้ว กูไม่เกิดไปส่องไฟแล้วพี่ กูโดนเพื่อนคุมกำเนิดไปหนึ่ง
อ้อมไปดิอ้อมไปดิอ้อมไปดิอ่ะ
ลงไปเอาแม่งเลยดิ
อ้อมอ้อมไปอ้อมไป รถถังจริงคันนี้ไอ้เหี้ย
อยู่สุขุมวิท
มารับหน่อย
เออไม่มีรถเหรอ รถรถจอดทิ้งไว้หน้าสอนอะ
เนี่ยครับ
หน้าสอนอไม่มีรถเหรอ
ดูยังไม่ออก
โอเค ออกหรือยังสรุปยังไม่ออกใช่ไหม
ลง เลิกคุยลง
หลามบุก
แล้วที่รักกูกินยาแล้ว
อุ้มลงหน่อยอุ้มลงหน่อยอุ้มลงหน่อย
โหยมันนัวเกิน เฮียแล้วเพื่อนตาย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ไป
อุ้มแม่งไปทิ้งดิ อุ้มแม่งไปให้หมดเลย อุ้มแม่งไปขึ้นรถใครได้ขึ้นรถไปก่อนเลย เอาเพื่อนมาเช็คเพื่อน
ได้แค่สองได้แค่สองนี่แหละ
มาได้แค่สองมาได้แค่สองมาได้แค่สอง
เอาเยอะเหรอ
ได้แค่สองต่อให้ทิ้งก็ได้แค่สอง
เฮ้ย
ปล่อยปล่อยปล่อยพี่โทนี่ปล่อยเลยมาได้แค่สองพี่ปล่อยไปเลย
แมวตัวนี้ไปดิแมวตัวนี้ไปดิ
ได้แค่สอง
เอาไปดิเอาไปดิตัวนั้นไปดิ
พี่เห็นศพปะ
เห็นเห็นเห็น
พี่เมย์ขึ้นมาพี่เมย์ขึ้นมาพี่เมย์ขึ้นมาขึ้นคันนี้
ไปไปไปนู่นไปกับบิวกิ้นไปกับบิวกิ้นดิ
มาฮัลโหลดีปะขึ้นคันนี้มา
และแอร์เมนจะตายหรือเปล่าอ่ะทุกคน แอร์เมนมันจะตายเพราะข้าวหรือเปล่า อุ้มทิ้งก็ได้แค่สองอ่ะ อุ้มลากเขาก็ได้สองอุ้มโอ้ยมันยากว่ะ ศพหลุด
ไม่หลุดผมเห็นอยู่
โอเค
ปล่อยแม่งอย่างเงี้ยพี่
ไม่พุ่มไม่อะไรเลยเหรอ
เออ ปล่อยแม่งไว้อย่างเงี้ยแหละเฮีย